โอ้ กล้องไหม ฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีมา ปุ้ยกล้องหลังไหม พี่ใครเลยวะโอ้หน้าตารอนี่หว่า โอ้เจ้าเจ้าก็หน้าใสเลยวะ
ไปเก่ง บ่เนาะ
เจ้าก็หน้าใสเถอะ ได้ ถอนถอน หนาวก็ถอนเลยนะ เพราะว่าจะหนาวต้องหอนเลยถอนอย่างเดียว เออ มาฟิงไฟเหมือนกันครับผม เออมันใหม่มันก็ได้เคลียร์ท่านมาให้หรอก เอาห้องเข้าไปดูซัว เออ บรรยากาศนอนตะเวนพี่น้องมาเนี่ย อ่า นางเอกของเราครับผม มา บรรยากาศนี่แหละเบิ่งรถโอ้ หนาว เลยนั่งฟิงไฟพี่น้องนอนอาบน้ำนอนแล้ว นอนตะเวนลงมาเนี่ยสี่โมงแล้ว เว้ย โอ้ไปรบรบรบ ไว้ว่าหรอก
เกี่ยมาไม่ทานมันเป็นแล้วนะ
ก็ได้แห้งอยู่ หนาวอะไร หนาวอะไรจะมึงบอกโอ้เกี่ยวขวากเลยวะ
แล้วชัวมันเป็นไฟลุกมาหลายก้อนก็ใหม่ว่าปลากัน
เก่งเลยมันนอนทานทานกันมา
ปลาเห็นว่าผมใต้เต็มเพื่ออยู่
โอ้
ฮะ
มันสุกได้บ่เนี่ยสุก
ทุกแล้ววะทุกแล้วก็กินได้แล้วพี่
โอ้สุกลุกเหมือนกันนะ
บ่สุก
แต่เนื้อยังกินเนาะดิบๆก็ได้
เออตัวนี้เอาดียังกินตัว ไม่มาสั่น เออกับแก้มยังดีตัวเนี่ย กับแก้มสันยอด
มานี่เอามากินแน่นะโอ
กับ้แก้มสันยอดเนาะ
ไอเดียวไว้จะโค้งสร้างให้ข่อยบานนี้
เอาก็ใส่โอ้ยรุน
เกี่ยวดีกินของสามมันเด้อ
ฟื้นคนมาเป็นรถสิบล้อหมดแล้ว
โอ้
หาไม่ยิงอ่ะ
ปลามัน มันเลือกเลยนะ
หัวหน้าเผา
บ่หนาวมีของแท้
ฉายาหัวหน้าเผา อีนั่นก็ห้นว่าซั่นน่ะห้นว่าซั่นอีนั่นน่ะ อืมแต่มันอยากกินน้ำเนาะ
กินเบิดเนี่ยมันจะป้อนกับปากไง
เออ กินมามาครับมาถอนน้ำกัน อย่างปะนี่ไงมันเนี่ย
เกี่ยวมาใส่ปลานิ่นหนึ่งว่าทานโอ้
อ๋อก็เคลียร์ไปได้ว่าหันมันเหมือนเลยไหมล่อตัว
เดี๋ยวเบื้องหน้าเนี่ยแต่ว่ามันนึกเลยเห็นปะ แค่ลิ้นมันอ่ะคุณหูดังนี่สุดเลย มาก็มึงนี่นะ เอ้าเนี่ย
เขาบ้านหนาวเจ้าของมันจริงๆอาจารย์
กินแล้วแล้วเล่นวิ่งกินดังปั๊บเลย
ยังไม่ได้อ่างเขานอนโต๊ะปะเนี่ย เออไปเปียกในห้องหน่อยพอ ข้างเนาะ ไปร้อยเปียกนะเจ้าเนาะ
ไปยัง มึงกูเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดียามตั้งแรงแต่วันพี่น้องมาครับมา นั่งพิงไฟพี่น้อง
แค่หนาว เออลงยายากินเดียวละ ลงยาก็กินเขามีกิน
กล้องหลังนี่ใส่ได้เยอะแต่กล้องหน้าที่ล่ะ กล้องหน้าบ้างนะ <laughs> บ่อยากพาก บ่คือกล้องหลังเว้ย สู้อย่างสู้คืออ่อนหัวจ้าสองคนสู้นะฮะสองตัวสู้นะ แนมอยู่นะแนมมืออยู่ละ จักมียังให้กินไม่กินพูดน่ะ เอ้ยจะแม่งคักมาสู้เนี่ย หนาวอะไรก็บ่กล้าออกไปพี่น้องเอ้ย
เอาเอามา
<laughs> เอา
มาทิ้งไฟก่อน
เอาพอมาเลย
เอา
พอมาเลย
ทิ้งไฟเอา
เอามาเลยพอมาเลย
เอาเอา
พอมัน
เอาย้อนลงไป
เอามาเลย
ย้อนลงไป
ถีบมันลงเลยนะ ฮะ
ย้อนย้อนลงใส่ไฟเลยเนี่ย
ถีบมันลงเลย มึงยานบ่
อุ่นบ่
ฮะ
อุ่นบ่
ถีบมันลงไปพ่อพ่อพ่อถีบมันลงไปเลย
เป็นไง
ถีบมันเลย
เสียงเฮพองสิมาเมื่อไหร่เสียงเฮ
ถีบมันลงไปเลยบอกเนี่ย
เรียนอะไรพองสิมาเอาบ่เสียงเฮ
เดี๋ยวสิเมื่อสัญญาแล้ว
โอ้พี่วิ ผมแล้ว
นะครับผม มึงอยู่มึงเศร้าพี่น้อง นี่ละโอ้ย
ถ้ามึงใจนะมึงไปทายในห้องมึงไหนเขาเบิ่งรถ กูรับรองมึงมีคนแคบหน้าจอ หน้าจอแคบหน้าจอมันลงเฟียดไปมึงเห็นว่าที่เขาเก็บกันไปก้อนน่ะที่ว่าเป็นรูป
<laughs>
เตียงนอนแล้วก็มีแต่ ของใคร เอา
โอ้ยกระชุ่มเศร้าห้องอยู่นี่เจ้าเห็นดิ
เจ้าของอยู่นี่
สิแตกแค่เบียร์นะเห็นว่าเบียร์กองแจ้นพันบ่เจ็บไปยังบ่เอาไปแล้วที่นอนอีผู้หญิงนั่นอีผู้หญิงนั่นนั่งสกปรกกันเนาะอุ้ย
ของอีไอ้เป็นบ้าอยู่บ้านจัดสรรกันนั่นน่ะเด้ที่ว่าแล้ว มักให้อาหารนกพิราบเนี่ย
เออ
พวกไอ้
เออ
เทศบาลพวกนั้นได้ปีนเข้าไปแล้วเล่าถุงขยะไปกองไว้หน้าบ้าน ถุงของเก่าน่ะแล้วก็เฮ็ดบันไดปีนหัวขามเฮ็ดเป็นหู้ไปในบ้านแล้วน่ะ ข้างหน้านี่เอาถุงเอากองขยะเอาของเก่าไปกองไว้แป๊บเลย
หนาวอะไรเป็นสิละเบิ่งดูพี่น้องเออไปเดี๋ยวพาไปชมวิวข้างนอก ว่ามันเป็นไง อ้าย หนาวเด้หนาวครับ ฝนก็ตกความ ฮ่า นี่แหละบรรยากาศ ก็ท่อมน้อยค่อยนั่งกันเนี่ย ผักสวนครัวก็หลายเด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักสวนครัว ไปเบิ่งผักหอมป้อมผักชีลาวของเรา นะครับผม เฮ้ยหนาวแห้งพี่น้อง แต่ไปพาไปเบิ่งผักครับผม นี่หมูขาวหมูขาวมีอยู่หกเจ็ดคอกครับผม นะ หมูขาวมีอยู่หกเจ็ดคอกไป พาเบิ่งผักเนี่ย เออ ผักหอมผักหอมครับผม อันนี้ผักหอมป้อมบ้านเฮา ได้งามบ่ เนี่ย งามอยู่เด้พี่น้องโอ้ย งามอยู่ แต่ว่ากล้องผมมันดี ผมจะไปตัดนี่ออกอยู่ว่าเนี่ย นี่ครับผม ผักนี่ทุกอย่างเนี่ยกระหลอกกระหล่ำครับผมเนี่ย มาพี่น้องมาแต่บ้านเฮามันเลิกงานเนาะแต่ตัวผมเลิกแล้วครับผมเนี่ยผักอีลงผักอีเลือด นี่ ผัก มีทุกอย่างพี่น้อง กระชายแล้วก็ อย่างไรเนี่ย หอมป้อมครับผมอันนี้ กระชายครับผม เราตากไว้ สิมีคนมาเอาครับผมผักคงผักหอม ปลูกเอาเดี๋ยวพามาชมวิว ข้างหลังกัน พามาเบิ่งผักสวนครัวกันพี่น้อง มาเบิ่งผักสวนครัวกันครับผม ปลูกครับผมบ่ไหวผักแพงแห้ง มีผักกันจองมาเด้พี่น้อง นี่ครับผม ผักกันจองบ้านเฮา ผักขาครับผม หรือชะอมละเนี่ย มีหอดหวานไฟมาละ ดอกคงดอกแค่พี่น้องเนี่ย มีกันหมดครับผม คงมาเคียงปลูกกินเองครับผมบ่ไหวครับผมผักแพงแห้งพี่น้อง ผักบ้านของเจ้าแพงครับผม แพงหลายนี่แหละ พามาชม บรรยากาศกะบ่เป็นใจพี่น้องแต่อยากไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าช่องผมมันบ่ได้ มาไลฟ์สดโดนแล้ว ผักขี้ดอกผักขี้เหล็กมีหมดครับผม ยายเราปลูกไว้ ผักขั้นจงผักขั้นจอง ใบตอกใบเตยมีหมดได้พี่น้องได้เนี่ย อันนี้พ่อผมก็เลี้ยงไก่ ไว้จะขายครับผมเนี่ยผักพริกบ้านเฮา อู้สารพัดพี่น้อง ผักบอกผักบุ้งมีหมดละบักเขีย กำลังเป็นหมาก ผักบุ้งครับผม มีทุกอย่างละพี่น้องเอ้ย ชีวิตเฮาในเมืองนอกพี่น้อง มีอย่างไรครับผมนี่ละประมาณนี้ละ ผักสวนครัว สิ่งที่ปลูกไว้จำเป็น ไว้ให้กินครับผม นี่ละ สำคัญ ใบกะเพราก็แพงหลายอยู่นี่ มา กระตุ้นจังหน่อย ไล่สดกระตุ้นจังหน่อยครับผม อาจจะมีคนมาเบิ่งเนาะ เนี่ยเอาเอาเอาล่ะเอาล่ะไอ้ยาเอาดิล่ะ เอาดิล่ะเฮ้ย ยังไม่อิ่มบ่ เกียร์แล้ว ฝ่ายดาวพี่น้องเด้ออย่างก็บรรยากาศไต้หวันนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละบรรยากาศครับผมเนี่ย นี่หมูขาว หมูขาวตกมาหกเจ็ดข้อครับผมเนี่ย นอกนั้นจะเป็นหมูดำหมด แต่นี่ของหมูขาวครับผมเนี่ย พอแกเอามาลองลองเลี้ยงเบิ่งครับผมว่ามันสิใหญ่ส่ำใดมันสิใหญ่เท่าหมูดำบ่ นี่ครับ บรรยากาศ ยามแลงพี่น้องเลิกงานแล้วครับผมพอฝนมันตก ถึงมันหนาวนะเนาะมันหนาวหลายก็ โอเคก็สร้างให้เกียร์หมูแล้วก็เลิกอันนี้หมูดำครับผมเนี่ย นี่ หมูดำพี่น้อง สายพันธุ์ไต้หวันครับผม กำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่กำลังยาว นี่แหละ คือบรรยากาศโอ้ฝนตกความพี่น้องหนาวก็หนาวครับผม ไปแล้วพี่น้องนะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องพ้อกันไล่หน้าได้พี่น้องนะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ